หมุนได้ไหมเนี่ยหมุนหมุนได้ด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทีละตัวทีละตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเฟรมเข้ามาใกล้ สไปโนซอรัส
หนึ่งสองสาม
ครับ
สวัสดีครับ นี่คือรายการ
Poompoomshow
Poompoomshow ที่ต้องเงียบตอนนี้เพราะเรามารีวิวสินค้าเอ้ยรีวิวของเล่นนอกสถานที่กันใช่ไหม
Okay.
<laughs> ภูมิเพิ่งได้ของเล่นใหม่มาเราจะเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันใช่ไหมครับ ไหนภูมิหยิบขึ้นมาดิ ของเล่นนั่นคือนี่ อะไรเนี่ย ไดโนเสาร์ของ TOMY TAKARA ไม่ใช่แค่หนึ่งตัวแต่เป็น สองตัว นะครับ คลิปนี้เป็นตัวอะไรบ้างเนี่ยภูมิอันนี้คือ
ทีเล็ก
T-Rex อันนี้คือ
ป้อนหนูฝรั่ง
SPINOSAURUS อ้าว พร้อมแล้วเราก็มาแกะกันเลยจะแกะอะไรก่อนดี
แกะ
แกะอะไรก่อนดี
ไปเอ่อทีเล็กก่อนเลย
แกะ T-Rex ก่อนครับเก็บ SPINOSAURUS วางไว้ SPINOSAURUS วางไว้ตรงนี้ อ่าอ่า เรามาทำการ แกะกันเลยเอาแกะเลยแกะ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 
A few moments later.
อ่าเปิดเลย
ไหน
เปิดตรงนี้ เปิดแล้วอู้เราจะมีอะไร โอ้ นี่คือ T-Rex
เอาเปิดออกมา
เปิดออกมาลองโชว์ให้กล้องดู
แป๊บนึง
โอ้โชว์ให้กล้องดูดิ โชว์ให้กล้องดูใกล้ๆตรงนี้ตรงกลางวางตรงกลาง นี่คือ T-Rex
ได้ด้วย
อ่านี่ต้องทำตรงนี้ต้องทำตรงกล้องนี้ต้องทำนี้ต้องทำให้เขาดูตรงนี้นะอ้าปากได้
แล้วก็จะขยับขาได้ด้วย ขยับขาด้วย
ขาเดินตึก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 เดินตึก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 เดินได้หาง หางโอ้หางเป็นที่ต่อต่อไปเรามาทำการแกะ สไปโนซอรัสกันต่อเอ๊ะเดี๋ยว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  ในกล่องเนี่ย เขามีอะไรอีกนะนอกจาก T-Rex เขามี โอ้เขามีการ์ด หนึ่งใบเป็นภาษาอังกฤษ อ่าหนึ่งใบเป็นภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ
วัน
มีอะไรอีกไหม ในนี้มีอะไรอีกไหมในกล่อง อันนี้เป็นแผ่นรอง อ่าไม่มีอะไรแล้วนะครับผม อ่าไม่มีอะไรแล้ว เก็บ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  ต่อไป
สปอยกด
ไดโนซอรัส จะตื่นเต้นกลับมากลับมาให้ตรงอ้าว ต่อไปเราจะตัวนี้บ้าง แกะเลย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 
แกะเลยแกะเลย แกะแกะครั้งนี้ดีกว่า ย่อ
อ่าแล้วนี่คือสไปโนซอรัสตัวนี้ได้แค่หางขยับหางได้กับอ้าปาก
แค่นี้
อ่าแค่นี้ขาขยับได้ไหมไม่ได้ ขาขยับไม่ได้เลยแล้วก็เหมือนกันนะครับมี
มาสุ
การ์ดสองใบเหมือนกัน
โอ้ฉันคือสไปโนซอรัส
ฉันคือทีเร็ก
มันทีเล็กมันต้องกัดคอก่อนแล้วแล้วสไปโนซอรัสมันก็ร้องแล้วมันก็มากัดกัดตรงนี้แล้วมันก็ ห้ามหลบกัน
แล้วก็การรีวิวครับก็จบแค่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับรายการอะไรนะ
จอ ภูมิภูมิShow
คุยกับกล้อง
PoomPoomshow
Poompoomshow บ๊ายบาย